นี้เดี๋ยวมีเรื่องน้ำพริกด้วยเพื่อนๆก็ต้องปาเงินกันเข้ามาบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ
ก็คือเราจะไลฟ์สดขายน้ำพริก
เราจะไลฟ์สดเพื่อนก็ต้องเข้ามา support ด้วย
จริงๆแอบมีคุยกับเพื่อนๆไหมครับว่าเฮ้ยแต่ละคนจะเปย์สักกี่ล้านดีอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยยังไม่กล้าคุยค่ะกลัวเพื่อนตัดออกจากกลุ่ม
เมื่อหลายคนก็มองว่าพอเรามีเพื่อนเยอะอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้มงภูเก็ตหรือเปล่า
ยัง เอาจริงๆถ้าเกิดว่ามีคนคิดอย่างเงี้ยหนูก็อยากจะบอกว่าแต่หนูเป็นคนที่เลือกใส่รองเท้าส้นสูงลาวิชแถมไปด้วยเลย <laughs> ลาวิชเดินขึ้นเวทีด้วยตัวของหนูเองนะคะ
ค่ะ
เพื่อนเนี่ยก็เป็นส่วนประกอบหลายๆอย่างที่เข้ามาเอาจริงกว่าจะมีเพื่อนมาถึงจุดนี้ได้เราก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะกว่าจะมาเป็น influ รู้จักคนนู่นนี่นั่นหนูเชื่อว่าทุกๆอย่างที่ทำลงไปก็เกิดจากตัวหนูเองด้วย
ก็คือยืนยันว่าเราได้มาเพราะความสามารถเราไม่เกี่ยวกับใด้
ล วนๆความสามารถความพยายามหลายๆอย่างค่ะเพราะว่าเวทีนางงามเป็นเวทีที่ใหม่มากสำหรับหนูถ้าหนูไม่กล้าที่จะออกมาเองไม่ไปเรียนนู่นนี่นั่นพัฒนาตัวเองก็คงไม่มาถึงจุดนี้
จริงๆเราน้อยใจมาพอเราได้มงมาแล้วพอก้าวลงจากเวทีมันก็มีดราม่าว่าเราไม่สมมงอย่างเงี้ยมันพอได้ยินอย่างนี้มัน
กระแสหลังมงเป็นยังไงบ้าง
ก็เสียใจนะแบบอยากจะบอกทุกคนว่าหลินก็พยายามที่สุดแล้วในจุดของหลินนะคะแล้วก็มันไม่ได้หมายความว่าต่อไปหลินจะไม่พยายามไม่พัฒนาความสามารถก็เดี๋ยวรอดูได้ในเวทีไทยเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
การมงครั้งนี้อะค่ะมันต้องเก็บความบอกว่าภูเก็ตเขาเปลี่ยน
แต่จริงๆเราไม่ได้ออกมา
taste ใหม่เดี๋ยวเริ่มมาจากเราอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ก็ถือว่าเขา up level taste ใหม่ได้แปลกใหม่ดีหนูเพราะหนูก็รู้สึกว่าหนูก็แปลกใหม่มากๆสำหรับเขาหนูยอมรับเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นให้ได้ก็คือนั่นแหละว่าในเวทีไทยหนูเหมาะสมที่เขาเลือกหนูเข้ามา
ตอนนี้ทำการบ้านกับทีมพี่กบพี่คิมอย่างไรบ้างคะเพราะเราเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไรที่แบบเผยออกมาทีละนิดทีละหน่อยเพื่อให้คนแบบเฮ้ย
จริงๆมีเซอร์ไพรส์ให้หลายๆคนติดตามอีกเยอะเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้หลักๆที่คนเพ่งเล็งก็น่าจะเป็นเรื่องการเดินมากที่สุดขอโทษ
ค่ะ
<laughs> เรื่องเรียนเดินมากที่สุดก็เดี๋ยวเรียนเดินกับครูใต้ค่ะที่ภูเก็ตไม่พลาดแน่นอน
ตอนนี้ยังกังวลอะไรอยู่ไหมคะเพราะหลายคนก็จับตาเรามากๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้กังวลเรื่อง คอมเมนต์ต่างๆนิดหน่อยแต่ว่าก็
คือเข้าไปอ่านเหรอ
อ่านอยู่แล้วค่ะเราใส่เผือกจะดีจะเลวอ่านหมดค่ะแต่ว่าเลือกที่จะไม่ตอบโต้
และอย่างคอมเมนต์ในทิศทางไหนที่เรารู้สึกว่าเราต้องอ่านและโฟกัสมัน
เราต้องโฟกัสอ๋อก็จะเป็นคอมเมนต์ที่ติเพื่อก่ออย่างนี้ดีกว่าแต่เอาจริงๆอันไหนที่ด่ามาได้คือหนูก็รับได้หมดแหละแต่อย่าด่าหนูแรงมากอาจจะมีวันที่หนูรู้สึกว่าโอ้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆหนูก็อ่านทุกอันเพื่อที่หนูก็จะได้เอาไปพัฒนาปรับปรุงตัวเอง
อ่ะแล้วที่เขาด่าเราเขาคอมเมนต์ด้านลบยังไงบ้าง
เขาก็ว่าตามที่แม่บอกเลยไม่สมมงบ้างอะไรบ้างแต่ว่าหนูก็อยากใจเย็นๆหนูเพิ่งมงเองยังมีอีกหลายอย่างที่ทีมภูเก็ตยังสามารถนำหนูขึ้นไปได้อีก
แต่ยังไม่ได้สวนกลับใครถูกไหมฮะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยยังไม่กล้า
แล้ว มีร้องไห้กับคำวิจารณ์ไหมคะ
ยังไม่มีเลยค่ะมีร้องไห้ที่กดดันตัวเองมากกว่าเพราะว่าเรารู้ว่าเรามีจุดดีจุดด้อยอะไรบ้างก็นั่นแหละแก้ไขด้วยตัวเอง
แล้วมีหัวเราะกับคำวิจารณ์
มีค่ะมีเพราะว่าบางทีก็รู้สึกว่าก็พูดถูก
เออ
ก็วิจารณ์ได้ถูกต้องโอ๊ยเกี่ยวหูนิดนึง
อาทิเช่นได้ไหมอาทิเช่นได้ไหม
อาทิเช่นว่า ลูกสาวบวมน้ำก็ยอมรับค่ะหนูชอบกินยำก็ยอมรับค่ะแต่ก็จะมีวันที่ไม่บวมบ้างอะไรบ้างก็อาจจะเปลี่ยนจากตัวบวมเป็นสมองบวมก็สลับสลับกันไปสลวนสลวนค่ะตามประสา
จริงๆมันกดดันไหมเพราะว่าภูเก็ตก็เป็นตัวเต็งของมิสแกรนด์ในทุกๆปี
โอ เข้าทุกป
ก็ด้วยค่ะด้วยจังหวัดที่เราเลือกก็มั่นหน้าเลือกภูเก็ตเองด้วยก็จะว่าใครไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวเองล้วนๆค่ะอยู่ที่ใจ
ี
นอกจากเตรียมตัวแล้วต้องไปมูหรือว่าต้องไปบนอะไรไว้ไหม
อุ้ยเป็นความลับดีกว่าใครอยากรู้กดตะกร้านะคะ
เออเติมแล้ว
อยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบคอมเมนต์เราแบบแค่เห็นเราแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยต้องรอดูเขายังไม่เห็นเรา
แค่แต่เขายังไม่เห็นในผลงานของเรา
อ๋อลองมาเจอตัวจริงดูก่อนหนูน่ารัก
อันนี้ คือยังไงท้าเขารู้ไง
ไม่ได้ <laughs> ไม่ท้าแต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วหนูก็มีหลายมุมหลายด้านของหนูตอนอยู่กับพี่กระเทยก็เป็นอีกแบบอยู่กับเพื่อนก็เป็นอีกแบบอยู่กับพี่ผู้ใหญ่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะเจอกันหลายๆด้านก่อน
แต่มันก็เป็นข้อดีไหมที่แบบว่าปกติเรามี influ มีคนติดตามอีกกลุ่มหนึ่งแต่นี่เราได้กลุ่มแฟนนางงามมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่ค่ะก็ดีมากขึ้นแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่เคยเห็นตัวตนหนูอีกรูปแบบหนึ่งก็เดี๋ยวลองเปิดใจกันดูนิดนึงนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
แล้วเจอลิปพี่ปอหรือยัง
อ๋อก็หยุ่มๆกันบ้างบางวันค่ะขำ
แค่นั้นเลย
โอเค
ๆแค่นั้นเลยใช่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อนนะ
ไปอินเตอร์กันนะคะ เว้ยแต่คนเชียร์ก็เยอะ